นี่เพื่อนๆ มา Poland ใช่ไหม สิ่งที่น่าสนใจ ไม่รู้สำหรับใครนะสำหรับเราคือ เดี๋ยวเปิดให้ดู ใช้สามีไปซื้อมา เปิดจังไสละสู like this <laughs> คือไส้กรอกใน bun แล้วก็ใส่ซอสเยอะๆ เราชอบมากเลย
Croissanta chcesz?
คือมา Poland ใช่ไหมอันดับแรก
Dobre?
Dobre ตัวแบบภาษา Poland แปลว่าแซ่บหลาย ต้องไปปั๊มน้ำมัน ไปซื้อไส้กรอก ปันนี้เขาทำให้ร้อนๆเลย คิดถึงตอนเซเว่นน่ะ ที่เขาขายไส้กรอก long food ชีสอะไรเงี้ย ที่มันจะมีเครื่องหมุนอยู่ตลอดเวลา แล้วเขาจะหั่นหั่นหั่นให้ใส่ซอสแล้วก็มีผักใช่ไหมแต่อย่างนี้มันเป็นอย่างนี้เลย มี bun มีซอส ซอสเราสามารถเลือกได้เต็มที่เลย แล้วเขาก็จะใส่ลงไปให้ มันมีแซนด์วิชด้วยนะ แซนด์วิชที่มันจะมีสลัดเยอะๆเหมือนสลัดบาร์แต่เขาจะทำให้เรานะ เราก็ชี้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 บอกเขา แล้วก็มันต้องมาคู่กันเหรอเธอ มันต้องมาคู่กัน กาแฟกับไส้กรอก ไส้กรอกเขาเรียก kielbasa ออกเสียงไม่ค่อยถูกหรอก แต่เขาพูดประมาณนั้นแหละ <laughs> แซ่บ ขอบคุณสามี <laughs> บายบาย